มาเด้อพี่น้องอยู่ข้างนอกเขามามวนน้ำกันเด้อคืนนี้เด้อ
เหมือนดินกับฟ้าพี่หนุ่มชาวนามังอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเทียนฟ้า เพื่อมาผูกเขาให้ดินโชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เยาวยวนทวิน หลอกให้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เธอตัวไม่มองดูเงา ไม้จะเอาฟ้ามาของได้ ดินเฝ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดิน ความหวังสิ้นนรินมันต่ำมีกำอยู่แล้วแล้วฟ้าพึ่งสูงไม่สิมุงดึงจองมาเปิดปัญญาบ่เอามาไรสร้างตัวอายคือดินเบิดคานังเป็นนังฟ้าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกันยศศักดินายาติกาลาวันน้ำหมดน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควงคู่เชยพี่มองเจ้าเดินไกลห่าง ไม่อาจเหนียวลังได้เลย ก้อนดินเฉยเฉยก้อนเลยก็กินน้ำตา ดินกับป่ากระดกกับกามาเดินในคนยางลงทั้งตัวผู้พ่อโหสนีเจ้าจากพี่ปฏิคุณพ่อหน่อยดินยังคอยคือหินคุณค่าไปสลาเวหาสุขทรงจะลงสุขอื่นฟังเสียงเปียสี ไปดีเถิดฟ้าพี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณ ที่การละครั้งหนึ่งเจ้าโน้มดึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าราไกล ดินไม้นินทาฟ้าเลย คำเอ่ยคนเคยเคียงไก่คำเอ่ยคนเคยเคียงไก่เจ้านี่ไก่ใจอายก็มาเฮามันเป็นคือดินละฟ้าคุณค่าอยู่ตั้งกันเมื่อถึงบ้านเจ้าเดินไก่พี่เก่าใจดีพี่ไม่เคยว่า แท้แล้วแล้วมา กะบุญเออแล้วเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
อ่าน้องมานะเอา ฮักแพงลูกอ่ะ
ส่งเพลง
และในขณะนี้นะครับก่อนที่ฮักแพงนะครับจะทำการ check sound นะครับพี่น้องครับไปที่บูธคนอนะครับตอนนี้เพียงแต่ท่านแค่ชิมชิมแกงออมนะครับที่ทีมงานทำไว้แล้ว
อยากให้
ว่าแซ่บว่านัวสำเอนะครับเราแจกขนมฟรีคนละหนึ่งกล่อง
อ่า ครับ เอาง่ายๆคืออยากให้พี่น้องชิมมึงว่าใส่ขนอลงไปแล้ว
มันแสบซ้ำไหน
ใส่แกงใส่ออมมันแสบซ้ำใด
แมนเพราะฉะนั้นเดินไปเลยนะจ๊ะเดินไปที่บูธงานของเราได้เลยเมื่อกี้แจกสมไปแล้วบัดที่นี่หันมาทั้งรถหน่อยๆรถขนอบัดที่นี่นะครับทีมงานเราเห็ดแกงใส่หม้อไว้แล้วเด้
อ่า อ่า เออ
ทำใส่หม้อไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ท่านไปชิมลิ้มรสดูนะครับ ซิมซื่อๆไหมแจกข้าวนอคนละหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องในก้อนบักใหญ่หนึ่งบนในกล่องบักใหญ่หนึ่ง
เออ
ใส่ได้ประมาณสี่เทือติมันเฮ้ยสี่เทือถึง
วันนี้ แม่
แม่นบอก
เออก้อนมันอยู่ในหันมีสี่ก้อนบ่แม่นติ
เออ
เออกล่องบักใหญ่พี่ดิเออเพราะฉะนั้นไปเลยนะครับกับซุปไก่ก้อนขนอ
วันนี้โปรพิเศษเลย
นะครับ จากผู้ให้การสนับสนุนเพราะนั้นเดินไปนะจ๊ะเดินไปผู้ใดเป็นแม่ครัวพ่อครัวนะครับเพชรนายุนกิจนะครับอยากจะให้อาหารเพิ่มรสชาติขึ้นมาปรุงง่ายๆ
แฟนๆที่มาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเอาแม่พี่น้อง
เนาะ เออเอาใส่ละหักแพงมาใส่ละลูก
ของฟรีแม่
เอามาอาจารย์ได้จะได้เวลาแล้ว
อ่ะ อาจารย์มาเลยครับดนตรีครับ
เออเดินไปนะครับที่บูธของเราวันนี้นำมาฝากท่านห้าร้อยก้อน
โอ้โห
เออ บ่มาหน่อยดิ
พี่น้องเขามาอยู่นี่
ขันมาแต่ละเทียเออมาแจกพี่น้องโดยเฉพาะนะครับห้าร้อยก้อนเพราะนั้นบ่ท่านเบิดง่ายพี่น้องครับนั่งกันทั้งนี้บ่ท่านเบิดยังไปเลยนะครับเดินไปเลยนะครับที่บูธของขนอนะครับซุปไก่ก้อนขนอ
เกือบ แม่
อ่ะอาจารย์มา
เป็นเพลงใหม่ใช่ไหมลูก
เดี๋ยวฮักแพงเสร็จนะครับมุ้งหญิงสองเพลงแล้วก็เรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีเลยเออ ไปเร็วๆพาพี่น้องมวลซึนตอนนี้ทีมงานนะครับบนเวทีน้องมานะน้องฮักแพงอยู่หน้าเวทีพร้อมกับน้องอุ๋งอิงออกแล้ว คนอะพักกันมวนแต่ผู้ทั้งบน
งานเพลงใหม่ล่าสุด ครับขออนุญาตทดสอบ
อายผาแดง อย่าถิ่มนางอายเลย
มันมาต่อกับน้องฮักเพลงน้องมานะกันละกันครับผลงานเพลงคู่กันละกันครับ จากใจผาแดงลากำแพงน้องคือจังได้ อยากถามนางไอ น้องขึ้นกับอายจังได้นอนาง
น้องก็คิดคืออายอายคิดจังใดน้องก็คิดคือกันขอเพียงอายอย่าแปรผันให้เหมือนวันแรกที่เฮา เจอ
อายให้สัญญาต่อวาจาที่อายกล่าวไป สิบ่มีภัย สิมีนางไอ ในใจเหมือนเดิม
เว้าอีหลีเด้ออายอายอย่าเอาไผเข้ามาเพิ่มเติมนางไอสิคอยส่งเสริมเบิ่งแยงหัวใจ รออายคน เดียว
ให้ฮักเขาสูงขึ้นคือจังบังไฟ ให้ความหักผ้าแดงนางไอ สูงยิ่งขึ้นไปคือบังไฟ ล้าน
เอาปานนั้นบ่อายสัญญาไว้หลายยานอายลืมมันขอเพียงอายอย่าแปรผันผู้หญิงบ้านๆยังท่ารอ พี่
อายยอกเจ้าเด้อหัวเธอยังแค่หาเอา แค่อยากยอกเจ้า หูอยู่ดอกว่ายังหักพี่
อย่ามาเว้าหยอกปานเบิ่งบ่ออกว่าอารมณ์บ่ดี สิเกิดกี่ชาติกี่ปีหัวใจดวงนี้คืออายผ้าแดง
ไอ้บ่เคยตัวดอกไอ้คำเอ้ยในใจไอ้กะถาแต่ไอ้คำนั่นล่ะ ฝากน้ำเด้อครับเด้อน้องฮักแพ้น้องมานะนะครับ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอให้ฮักเขา สูงขึ้นคือจังบังไฟ ให้ความหักผ้าแดงนางไอสูงยิ่งขึ้นไปคือบังไฟ ล้าน
เอาปานนั้นบ่อายสัญญาไว้หลายยานอายลืมมันขอเพียงอายอย่าแปรผันผู้หญิงบ้านๆยังท่ารอ พี่
อายยอกเจ้าเด้อหัวเธอยังแค่หักเอา แค่อยากยอกเจ้า หูอยู่ดอกว่ายังหักพี่
อย่ามาเว้าหยอกปานเบิ่งบ่ออกว่าอารมณ์บ่ดี สิเกิดกี่ชาติกี่ปีหัวใจดวงนี้คืออายผ้าแดงสิเก
สิเกิดกี่ชาติกี่ปี
ิดกี่ชาติกี่ปีสองใจเรา
สองใจดวงนี้ คือผาแดง ไอ ขอบคุณครับ
โอ้ยลูกชาย